แผนกวิชาช่างกลโรงงานเป็นแผนกหนึ่งที่รับนักเรียนมากที่สุดในสี่สาขาวิชาของโรงเรียน ถือว่าเป็นแผนกที่เชิดหน้าชูตาและทำชื่อเสียงให้โรงเรียน ทั้งในด้านการมีเครื่องมืออุปกรณ์การฝึกวิชาชีพที่มากมายหลายชนิดและทันสมัย จำนวนนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาแล้ว ประสบความสำเร็จหลายคน และมีชื่อเสียงในวงการตลาดอุตสาหกรรมในประเทศไทย เป็นแผนกที่ใหญ่ที่สุดของโรงเรียน เพราะต้องใช้พื้นที่มากในการติดตั้งเครื่องจักรอุปกรณ์การฝึกงาน รวมทั้งห้องเก็บวัสดุอุปกรณ์ เพื่อประกอบงานด้านการค้าและการฝึกวิชาช่างพื้นฐานในทุกสาขาวิชา ซึ่งเป็นวิชาบังคับสำหรับนักเรียนชั้นปีที่หนึ่งที่ต้องผ่านการปรับพื้นฐานงานช่างฝีมือ เช่น การตะไบ และงานเชื่อมโลหะ เมื่อได้รับการฝึกครบตามข้อกำหนดรายวิชาในหลักสูตรแล้ว นักเรียนก็จะแยกเรียนตามแผนกสาขาวิชาของตน นักเรียนในแผนกนี้ได้รับการฝึกให้สามารถทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมการผลิตร่วมกับเพื่อนร่วมงานที่มีประสบการณ์ได้อย่างดี หรือสามารถเป็นผู้ประกอบการธุรกิจขนาดย่อย กลาง หรือใหญ่ได้ตามกำลังทุนที่ได้รับการสนับสนุน ซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่ที่สำเร็จการศึกษาก็ได้สร้างธุรกิจส่วนตัวขึ้นมากมาย หลายคนก็เข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยเป็นส่วนมาก หรือทั้งทำงานและศึกษาต่อในเวลาเดียวกัน แผนกสาขาวิชานี้ได้เพิ่มเครื่องจักร ซี เอ็น ซี เข้ามาเพื่อให้นักเรียนได้รับการฝึกทักษะในการใช้เครื่องจักรชนิดดังกล่าว เพราะโรงงานอุตสาหกรรมจำนวนมากในประเทศไทยได้ใช้เครื่องจักร ซี เอ็น ซี มากขึ้น และในอนาคตมีแนวโน้มที่จะเป็นเครื่องจักรที่ครองตลาดอุตสาหกรรมในประเทศไทย